เกี่ยวก้อยดูหนังกันอย่างน่ารัก โตโน่เกี่ยวก้อยณิชาออกเดทแบบน่ารักนั่งกับพื้นสุดชิลรอดูหนังหวานแบบเรียบๆแต่มีความฟินเพียบจริงๆ เป็นช่วงเวลาคุณภาพที่แม้จะน้อยนิดจะมากมายมหาศาลมากๆของคู่นางเอกสาวณิชาณัฐณิชากับนักร้องสุดเท่โตโน่ภาคิน ที่ทั้งสองคนหากมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ก็จะใช้เวลาให้มีความหมายแบบสุดๆและต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์คู่นี้เคมีตรงกันมากๆกับความเรียบง่ายที่เป็นธรรมชาติ ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพของโตโน่เกี่ยวก้อยณิชาไปทำบุญและเดินกินสตรีทฟู้ดอย่างน่ารักทำเอาพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นต่างยิ้มแก้มแตกกันไปเลย ล่าสุดโตโน่เกี่ยวก้อยณิชาไปดูหนังมีภาพคู่ออกมาให้เห็นในโมเมนต์สุดชิลจริงๆเพราะทั้งสองคนนั่งกับพื้นรอเข้าโรงภาพยนตร์พร้อมกับถังป๊อปคอร์นใบใหญ่เป็นภาพที่เห็นแล้วน่าเอ็นดูเหลือเกินโฟกัสในความหวานความฟินและความเรียบง่ายของทั้งคู่ และต้องบอกว่าเป็นวันตามใจแฟนก็ว่าได้เพราะในคอมเมนต์ได้เห็นณิชาเขียนบอกไว้ว่าป๊อปคอร์นตามคำขอแบบจุกๆเป็นวันของณิชาจริงๆที่แฟนแสนดีอย่างโตโน่จัดให้แบบเต็มที่ไปเลย